จริงๆ หลายคนมักจะมองสังคมสูงวัยเป็นเรื่องลบใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเอ้ยมันก็มีโอกาสนะมันมี possibility ที่เราอาจจะมองมันเป็นเรื่องบวก
ครับ
คือคือตอนนี้หลายคนมักจะคิดว่าเรื่องสังคมสูงวัยเนี่ยเป็นเรื่องของประเทศพัฒนาแล้ว
ครับ
นะครับ แต่ว่าในอนาคตมันจะไม่ใช่
ครับ
มันจะเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศกำลังพัฒนาในอนาคตถ้าเราไม่แก้มันให้ดี
อ๋อ
เราไม่เปลี่ยนให้มันเป็นโอกาสเนี่ย มันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆ
ในวันที่โลกสูงวัยมากขึ้นหลายคนมองในมุมที่เป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นวันนี้ท่านวิทยากรของเราจะมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราบริหารจัดการได้นะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่รายการ BizGenius ครับสรรสาระความรู้นะครับในเรื่องราวของธุรกิจครับและการบริหารจัดการนะครับวันนี้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้มาอยู่กันในรายการของเราในโอกาสที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเราจะมีวิทยากรพิเศษครับมาพูดคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับวันที่โลกเปลี่ยนแปลงไปกับสิ่งที่คนพูดถึงประเด็นเรื่องของพลังของผู้สูงวัยนะครับกับการใช้ชีวิตในวันที่โลกสูงวัยมากขึ้นครับมีคนบอกว่าคนสูงวัยนั้นเนี่ยจริงๆแล้วหลายคนมองในมุมที่เป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น คนที่สูงวัยเองก็เดือดร้อนในการใช้ชีวิตนะครับคนที่อยู่ในสังคมที่สูงวัยขึ้นก็เดือดร้อนในการใช้ชีวิตวันนี้ท่านวิทยากรของเราจะมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราบริหารจัดการได้นะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆที่จะได้คุยกับท่านอาจารย์ด้วยนะครับท่านอาจารย์ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ศศินทร์นะครับอาจารย์กรุณามาพูดคุยกับเราเพราะว่าบังเอิญผมแล้วก็ทีมงานได้ไปเจอท่านอาจารย์พูดคุยกันอยู่บนออนไลน์ในเรื่องของ TED Talk นะครับในเรื่องของ TED Talk นั้นเนี่ยทุกคนรู้จักดีเราขึ้นบนเวทีแล้วก็ขึ้นพูดไปสิบแปดนาทีแล้วสิบแปดนาทีนั้นก็ต้องมีไอเดียที่เจ๋งๆนะครับแล้วก็ทำให้เกิด Impact ต่อสังคมท่านอาจารย์เนี่ย นำเรื่องราวที่ตัวเองอยากจะพูดขึ้นไปอยู่ในประเด็นเรื่องของ TED Idea Search คือก่อนที่จะขึ้น TED Talk ได้เนี่ยถ้าไม่มีคนเชิญมาโดยตรงเราสามารถที่จะกระจายความคิดของเราแล้วก็ขายไอเดียของเราได้ในสองนาทีนะครับแล้วถ้าดีจริงๆเขาจะเลือกเราไปขึ้นเวที TED Talk ท่านอาจารย์นำขึ้นไปแล้วก็ได้รับเลือกเป็นหนึ่งในสามของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับวันนี้ก็เลยจะคุยกับอาจารย์หลายเรื่องมากเลยก็ต้อนรับท่านวิทยากรของเราเข้าสู่รายการของเราในวันนี้นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิยะชาติ ภิรมย์สวัสดิ์ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ BizGenius ครับอาจารย์ครับครับเมื่อกี้แตะสองเรื่องเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสังคมสูงวัยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ
ยินดีครับผม
TED Idea Search ขอเอาเรื่องของ
ครับผม
TED Idea Search มาก่อนครับ
ได้
อะไรครับมันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ ก็จริงๆ TED Idea Search เนี่ยจริงๆเขาก็มีมาหลายปีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยผมคิดว่าเขาเขาต้องการที่จะสร้างตรงนี้เป็นแพลตฟอร์มนะครับในการที่จะเรียกว่าค้นหาไอเดียที่เรียกว่าคนอาจจะยังคือธีมของ TED เนี่ยนะครับมันเขาเรียกว่า
ครับ
idea worth spreading นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาไอเดียเนี่ยมาเป็นแกนกลาง
ครับ
เขาก็มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมก็ไปเห็นเข้ามีเพื่อนๆส่ง เอ่อส่งไลน์ส่งอีเมลมาให้ดู ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็ลองสมัครไปดูนะครับ แล้วก็แล้วก็เป็นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของของเรียกว่าเอ่อ
ครับ
journey ที่เกิดขึ้นแล้วกัน
ครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย
นะครับ
TED จะต้องมีสมัยก่อนเลยเนี่ยเขาก็ต้องไปเสาะหาทีมที่เรียกว่า
อืม ใช่
curator ทั้งหลาย
ใช่ใช่ใช่
คือคนที่จัดเวทีเขาจะไปเสาะหาไปติดต่อติดตามไปพูดคุย แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันสลับด้านกัน คือคนที่มีไอเดียมีอยู่ทั่วโลก บางทีเขาหาไม่เจอ
ครับผม
เราก็เลยต้องเอาไอเดียของเราเล่าให้ฟัง
ใช่
ก็คือใช้เวลาสองนาทีใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เอ่อจริงๆ เริ่มกระบวนการอย่างนี้ครับ ก็คือว่าพอขั้นแรกเลยก็เห็นในสมัครแล้วกันเขาก็บอกว่าอ่ะใครอยากสนใจแข่ง
ครับ
ผมก็ลองลองเอ่อลองอัดคลิปวิดีโออัดธรรมดานี่แหละครับ ใช้โทรศัพท์มือถือที่บ้านเนี่ยอัดปุ๊บสองนาทีแล้วก็ส่งไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆ พอส่งไปแล้วเนี่ยจริงๆมันมีกระบวนการหลังจากนั้นอีกเยอะพอสมควรนะครับ จริงๆมันมีการแข่งนะครับก็รอบที่หนึ่งก็คือแข่งด้วยตัววิดีโอก่อนนะครับ
ครับ
ก็เท่าที่ผมทราบก็มีคนสมัครก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็คัดมาเป็นเรียกว่า finalist เก้า คนนะครับ แล้วพอ เก้า คนเนี่ยจะมีการแข่งเป็นเรียกว่าไลฟ์นะครับ
ครับ
จริงๆสำหรับ TED เองมันก็เป็นเป็นช่องทางหนึ่งนะที่ทำให้ที่ให้ให้เขาเรียกว่าสร้างคอนเทนต์นะครับให้กับ member เขาเนี่ยได้ฟังนะครับ
ครับเอาแปลว่าสองสองนาทีนี้ใครก็ได้ใครก็ดูได้
แล้ว สองนาทีนี้จริงๆใครก็ดูได้เพราะว่าเขาให้ผมอัปโหลดลงใน
ถูกต้องไหมครับ
YouTube นะครับก็ก็
ครับ
search ดูได้ แต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปแข่งนะครับ ทีนี้พอตรงแข่งเนี่ยตรงนั้นจริงๆจะใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับ
ครับ
แนวคิดก็คือว่ามีมีผู้เข้าเข้า finalist เก้าคนนะครับ แล้วก็เราผมผมก็เข้าไปเล่าไอเดียประมาณ สี่ถึงห้า ไอเดียอ่ะห้านาทีนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ทางผู้เข้าร่วมที่เป็น member เนี่ยเขียนคำถามขึ้นมานะครับ
อ๋อ
แล้วก็คนที่เป็น moderator เนี่ยเขาจะหยิบบางคำถามเนี่ยมาถาม
ครับ
แล้วก็เป็นการคุยกันนะครับ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ให้คนที่เป็น member เนี่ยโหวตว่าอยากให้ใครได้คะแนนสูงสุด อยากคิดว่าใครอยากจะเชิญไปต่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็พอตรงนั้นผ่านไปเนี่ยจริงๆก็เมื่อสักปีที่แล้วนะครับ ก็เขาก็แจ้งมาแจ้งกลับมาบอกว่าเออก็ชนะนะได้ได้เป็นเป็น
ครับ
one of the winners ละกัน คือคือแนวคิดของเขาผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะก็คือว่าอ่ะไอเดียไหนที่เรียกว่ามีมีโอกาสแล้วกันที่น่าจะ worth spreading เนี่ย
ครับ
เขาก็เขาก็เขาก็คัดไปนะครับ แต่ว่าพอดีพอดีเหมือนกันจริงๆจริง ๆ ตั้งแต่ตอนจะแข่งเนี่ยทางทางทางทีม curator ของ TED เนี่ยเขาก็ถามผมแล้วนะว่า
ครับ
เออสนใจไอเดียอาจารย์ แล้วก็ถ้าเดือน April เนี่ยว่างไหมเอ่อเผื่อนะ ถ้าเกิดว่าชนะแล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยก็อยากจะเชิญไปในในใน
ครับ
TED นะครับ TED ปีนี้ TED สองพันยี่สิบสามเนี่ยเขาชื่อว่าธีมว่า possibility
อ๋อ ครับ
มุมหนึ่งผมก็เลยมองว่าเอ่อ topic ที่ผมกำลังจะที่ผมไปพูดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้เล่าให้ฟังให้อาจารย์ฟังเนี่ยผมว่ามันฟิตกับธีมนี้ดี
ครับ ครับ
นะครับมันอยู่กับอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์อาจารย์เริ่มต้นเล่าเนี่ยมันเหมือนกับว่า จริงๆ หลายคนมักจะมองสังคมสูงวัยเป็นเรื่องลบใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเอ๊ะมันก็มีโอกาสนะมันมี possibility ที่เราอาจจะมองเป็นเรื่องบวกนะครับ
ครับ ครับ ครับก็ที่อาจารย์เล่าเมื่อสักครู่นี้ถ้าสมมุติว่าคนทั่วไปมีไอเดียดีๆหรือคนหลายๆคนหลายท่านเป็นนักวิชาการฟังรายการอยู่ด้วยซ้ำไปบางทีทำวิจัยอยู่รู้สึกว่ามันมีไอเดียดีมากเลยที่เจอจากงานวิจัยของตัวเองบางคนอยู่ในสังคมตัวเองทำไปทำมาปั๊บเอ๊ะในชุมชนของเรามีภูมิปัญญาดีๆอยากอยากอยากสเปรดออกไปเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม ครับผม อืม ครับ อืม ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็น
คนทั่วไปก็ทำได้ใช่ไหมครับ
คนทั่วไปก็ทำได้ครับจริงๆในในในวิดีโอตอนตอน
ครับ
TED Idea Search ผมก็ไปดูคนอื่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างเห็นในเมืองไทยก็มีบางคนไปแข่งนะครับ
ครับ
จริงๆจริงๆไอเดียที่เข้าเข้าไปเข้าไปเข้าไปแข่งได้จริงๆมันเป็นไอเดียกว้างมาก อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง culture เรื่องดนตรี เรื่องเทคโนโลยี
ครับ
เรื่องต่างๆ นานา leadership อะไรแบบนี้นะครับจริงๆได้หมดเลยนะครับแต่
ครับ ซึ่ง
เชิญครับอาจารย์
เอ่อเอ่อ TED Talk เนี่ยเกิดเกิดขึ้นมายาวนานดังนั้นเนี่ยเขาบังคับภาษาไหมครับอาจารย์ว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษครับ
ใช่ สำหรับถ้าตัวถ้าตัวที่เป็นเป็นอันหลักเนี่ยนะครับหรือว่าส่วนใหญ่แล้วกันจะจะจะเน้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ถ้าอาจารย์ก็น่าจะคุ้นเคยมันอย่างเช่น
ครับ
TEDx อย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นเป็น
ครับ
independent organize แหละแต่ว่ามันก็มันก็ถือว่าเป็นร่วมกับนะครับตัว TED แม่แหละนะครับอันนั้นเนี่ยก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นภาษา
ครับ
local
ครับ
นะครับครับผม
ซึ่งของอาจารย์ที่ส่งไปเนี่ยสองนาทีเสร็จปั๊บใช้เวลานานไหมครับอาจารย์กว่าจะมีกระบวนการถัดไปไปแข่งกันเหลือเก้าคนสุดท้ายสุดท้ายประกาศผลเนี่ยครับ
โอเค จริงๆ ถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าผมส่งน่าจะประมาณเดือนกันยาตุลาประมาณนี้นะครับ
ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับอ๋อแป๊บเดียวเองครับครับ
ปีที่ผ่านมานะครับแป๊บเดียวเองนะฮะ แล้วก็วันแข่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเดือนพฤศจิกา
ครับ
นะครับระหว่างนั้นก็มีอีเมลไปไปมามาแล้วนี่นั่นนะครับแต่ว่าอีกอันนึงถ้าถ้าจะเล่านอกเหนือเพิ่มให้อาจารย์ดีกว่าผมคิดว่าอีกจุดหนึ่งที่ที่ผมที่ผมประทับใจนะครับก็คือว่าจริงๆผมว่ามันเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ดีนะครับจริงๆผมผมส่งไอเดียไปเนี่ยผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกจริงๆที่ผมที่ผมคิดนะที่ผมตั้งใจจริงๆผมคิดว่าผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นหนึ่งในวิธีที่จะทำให้ผมได้เหมือนกับออกจาก
ครับ ครับ
comfort zone อ่ะผมเองก็ไม่เคยไปพูดอะไรแบบนี้แล้วก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับจริงๆกระบวนการนี้เขาไม่ได้แค่ให้แบบเราไปแข่งเดียวนะครับจริงๆเราจะไปแข่งเนี่ยเขาก็มีโค้ช
ครับ ครับ
มีคนมาให้คอมเมนต์มีคนมามาให้ไกด์ว่าต้องพูดอย่างนี้แนะนำอย่างนี้โน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนเป็นเป็น
ครับ
academy เล็กๆอ่ะนะครับ
ครับ
แล้วพอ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 ยิ่งจะเข้าไปอันอัน TED หลักเนี่ยโอ้นั้นยิ่งเป็นประสบการณ์น่าสนใจมากนะครับที่มันมันมันได้แบบมีคือคือทีมเขาใหญ่มากแล้วก็แล้วก็
ครับ
professional มากแล้วก็ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนี่เยอะเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นกระบวนการมันเหมือนได้กลั่นกรองความคิดเนาะครับอาจารย์ครับคือพวกเรานักวิชาการเนี่ยเราทำงานนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยวิจัยเรื่องนั้นวิจัยเรื่องนี้วิจัยเรื่องโน้นอ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้มาสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม
TED บังคับให้เราทำอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ต้องให้เสร็จภายในสิบแปดนาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องกรองให้เสร็จเรียบร้อยแล้วต้องน่าสนใจทั้งสิบแปดนาทีครับครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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  แล้วแล้วผมเล่าเล่าจานเสริมนิดนึงนะฮะ จริงๆมันมีมันมีมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างของของ TED ที่ผมว่าน่าสนใจมากนะครับอย่างเช่นอ่าเราก็ทราบดีคือ
ครับ
TED เนี่ยสิบแปดนาทีเนี่ยนะครับเอ่อแต่ว่าต้องมีสคริปต์
ครับ
นะครับปกติเนี่ยเอ่อไปเอ่อพูด conference ต่างๆบางทีเนี่ยเราก็เชิญ speaker มา
ครับ
แล้วก็บอกว่าเออเขาก็ก็ก็พูดไปนะครับ แต่บอกจานี้ฮะอย่างสคริปต์ของผมเนี่ยผมว่าปรับไปปรับมาเกือบสามสิบเวอร์ชัน
โอ้โห
แต่แต่ว่าประสบ
แล้วก็มีคนเข้ามาช่วยอาจารย์ตลอด
มีคนเข้ามาช่วยมีคนเข้ามาช่วยกรองช่วยคอมเมนต์แม้กระทั่งคริสแอนเดอร์สันที่เป็นที่เป็น
ครับ ครับ ครับ
founder เป็น ซี อี โอ ของ TED เนี่ยเขาก็ยังเข้ามาช่วยเลยเขายังมาเข้ามาฟังนะครับแล้วเขาก็เข้ามาคอมเมนต์เอ่อแล้วก็พอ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 อย่างสมมติผมผมเอ่อคนรู้แล้วกันเพื่อนเพื่อนรู้คนใน
โอ้โห ครับ ครับ
community รู้เนี่ยก็จะมีคนมาคุยนะครับมาคุยเขาก็จะถามถามถามตัวที่คือ TED เนี่ยอย่างที่อาจารย์ทราบจุดเด่นเขาคือเขาเอาไอเดียเป็นตัวตั้ง
ครับ
นะครับคนก็สำคัญแต่ว่าต้องไอเดียมาก่อนนะครับแต่เสร็จแล้วเนี่ยมันมาเชื่อมกับเรื่องสคริปต์พอเรามีพอพอเรามีสคริปต์เนี่ยมันเหมือนมันเป็นการคล้ายๆกับ
ครับ
จริงๆอีกด้านหนึ่งที่ผมผมวิจัยแล้วก็เชี่ยวชาญอยู่นะครับมันมันเรียกว่า nudge อาจารย์น่าจะทราบดีนะ
ครับ ครับ
จริงๆมันเหมือนเป็นการแบบเหมือนกับมัดมือชกเรานี่เล็กอ่ะให้ให้ต้องเอาไอเดียออกมาเนี่ยให้มันให้มัน visible อ่ะให้มันอยู่บนกระดาษนะฮะ
ครับ
ขั้นแรกมันช่วยเราเองก่อน มันทำให้เราเห็นไอเดียตัวเองให้ชัดเจน จริงๆบอกอาจารย์เลยว่าสคริปต์แรกที่ผมมีเนี่ยกับสคริปต์สุดท้ายจริงๆต่างกันเยอะมากนะ
ครับ
แล้วก็ไอเดียเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจจะมีแก่นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าที่เหลือเนี่ยปรับพอสมควร
ครับ
แล้วระหว่างทางครับอาจารย์เชื่อไหมมันมันมีคนอื่นๆน่ะที่เข้ามาดูไอเดียเราแล้วมันเขาให้ไอเขาเขาคอมเมนต์น่ะ
ครับเกิด community เล็ก
แล้ว เป็นเหมือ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 นผมอยากจะบอกว่าจริงๆมันเหมือนมัน community เล็กๆที่ทุกคนช่วยกัน shape ไอเดีย
ๆครับ
ให้มัน worth spreading
โอ้น่าสนใจมากก็ใครหลายๆคนคงจะเห็นว่ามีมีคลิปวิดีโอ
โอ้
TED ที่มีการ talk อยู่บ่อยครั้งแล้วก็มีคนแชร์กันเยอะมากนะครับก็เป็นโอกาสดีที่ตัวแทนของคนไทยจะได้ไปอยู่บนเวทีนั้นที่สำคัญก็คือว่าเป็นชาวจุฬานี่เองนะครับวันนี้ก็เลยได้เรียนเชิญอาจารย์มาก็ให้ท่านเห็นภาพรวมว่ากระบวนการนี้เนี่ยมายังไงไปยังไงแล้วเผื่อว่าท่านเองมีไอเดียที่
ครับ อืม ครับ
worth spreading ก็จะสามารถไปอยู่ในปีถัดๆไปแล้วก็ไปร่วมด้วยได้นะครับ
อืม ใช่ ครับผม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งทีนี้เนี่ยมาคุยกับท่านอาจารย์อาจารย์เอเมื่อกี้แตะคำหลายคำมากนะครับประเด็นหนึ่งที่เราคุยกันแล้วก็เปิดรายการไว้ก็คือเรื่องของ
อืม สังคม
การที่สังคมสูงวัยขึ้นอาจารย์พูดถึง
สังคมสูงวัยอ่า
นัช แล้วก็ผมก็ไปติดตามงานอาจารย์ก็พบว่าอาจารย์ทำเรื่องของ health economics นะครับทำเรื่องของ
อืม
behavioral economics แล้วก็อีกหลายๆตัวซึ่งจริงๆแล้วเป็น
ครับ
area ที่มีความต่างๆกันแต่แต่ว่าอาจารย์มีศูนย์กลางอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องของสังคมสูงวัย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
ครับประเด็นนี้มีประเด็นอะไรยังไงสำคัญทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับมันขนาดนั้นด้วยครับครับ
โอเคได้ได้เลยครับก็จริงๆเอ่อมีมีหลายประเด็นที่ผมอยากจะอยากจะแชร์ให้อาจารย์ทราบนะครับผมว่าขอขอผมแชร์เรื่องสำคัญสุดก่อนนะครับ เอ่อ อย่างประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเราก็ทราบดีว่าตอนนี้เราก็สังคมสูงวัยแล้วแหละนะครับแต่ว่าหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับบางคนอาจจะทราบจริงๆอีกแค่ไม่กี่ปีเนี่ยประมาณสักสองศูนย์สามศูนย์ สามหนึ่งสามสองเนี่ย
ครับ
เราจะเข้าสิ่งที่เรียกว่า Super Age Society
ไม่ใช่ Aging Society ไม่ใช่ Age Society แต่เป็น Super Age Society ครับ
Super Age แล้วอ่านะครับที่คือเยอะมากเกือบเกือบหนึ่งในสามเนี่ยจะเป็นจะเป็นสังคมผู้สูงวัยนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้
สูงวัยนี้อายุเท่าไหร่ถึงเรียกสูงวัยนะครับอาจารย์
โอเคจริงๆมันมีมันมีเกณฑ์หลักๆก็สักสองเกณฑ์แล้วกันนะครับอันอันนึงเขาก็ใช้ที่หกสิบนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนี่เขาใช้หกสิบห้าแต่ของเราเนี่ยประเทศไทยเราส่วนใหญ่และประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่จะใช้ที่หกสิบนะครับ
ครับ หกสิบเพราะฉะนั้นอีกอาจารย์บอกว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยเราจะเข้าสู่ Super Age Society คือประมาณหนึ่งในสามเนี่ย
หนึ่งในสาม มากกว่าหกสิบ
มากกว่าหกสิบแล้วครับ
นะครับ แต่ทีนี้มันมีอีกมุมหนึ่งที่ผมคิดว่าอันนี้เป็นอีกมุมที่สำคัญและมุมหลักอย่างหนึ่งนะครับคือถ้ามองไปไกลขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยนะครับสองศูนย์ห้าศูนย์นะครับ
ครับ ครับ
สองศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยประชากรโลกจะประมาณสักสิบ สิบ billion นะครับทีนี้ประมาณสอง
ครับ
billion เนี่ยจะเป็นผู้สูงวัย
ครับ
นะครับก็ก็ก็เยอะนี่ก็เยอะแล้วนะ
ครับ
แต่ที่ผมว่าน่าตกใจกว่านั้นคืออย่างนี้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสอง billion เนี่ยจะอยู่ในประเทศ low และ middle income
โอเค
ก็คือประเทศกำลังพัฒนานะครับ
ครับ
จริงๆถ้าถามผมเนี่ยพอพอผมเห็นตัวเลขอันเนี้ยจริงๆเป็นแรงบันดาลใจผมอันนึงนะที่ทำให้คิดว่าคือคือตอนนี้หลายคนมักจะคิดว่าเรื่องสังคมสูงวัยเนี่ยเป็นเรื่องของประเทศพัฒนาแล้ว
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะพูดว่าจริงก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าในอนาคตมันจะไม่ใช่
ครับ
มันจะเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศกำลังพัฒนา
อ๋อเพราะสมัยก่อนพอพูดถึงสูงวัยเราก็ไม่ค่อยเดือดร้อนใจขนาดนั้น เนื่องจากว่าเขาก็จะอยู่ในญี่ปุ่น
มันยังไม่มา อ่า
พออยู่ในญี่ปุ่น เอ้าเขาก็มีกระบวนการ
เขาก็มีเทคโนโลยีมี
บริหารจัดการ
welfare support มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วนะครับ
ครับแต่อาจารย์บอกว่าตอนนี้ถ้ามองไปอีกไม่ที่จริงแล้วแป๊บเดียวนะครับไม่นานครับ
ไม่นานนะอืม
ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นคือคนประมาณ
ใช่
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้จะสูงวัยและอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาครับ
ใช่ ใช่ซึ่ง
ครับ
เราก็ทราบกันดีนะครับแล้วก็จริงๆประเทศไทยเนี่ยจริงๆถือว่าจะเป็นประเทศแรกๆของประเทศกำลังพัฒนา
ครับ
low low แล้วก็ middle income เนี่ยที่จะเข้าสู่สังคมสูงวัย
ครับ
นะครับจริงๆมันก็มีมันก็มีทั้งความท้าทายและโอกาส
ครับ
นะครับแน่นอนความท้าทายหมายความว่ายังไงหมายความว่าคือประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็รู้ทรัพยากรเราก็ไม่ได้เยอะเงินเราก็ไม่เยอะแหละนะครับสวัสดิการต่างๆเราก็พยายามพัฒนานะครับแต่ว่าแหมมันก็ไม่ได้เท่ากับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาเขาทำมานานแล้วก็มีทรัพยากรเยอะนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าณวันนั้นเนี่ยโอ้โหเราลองคิดดูนะครับมีคนจำนวนมหาศาลในโลกนี้และยิ่งประเทศกำลังพัฒนานี่ยิ่งเยอะเลยที่ไม่มีเงินออมเพียงพอ
ครับ
นะครับแล้วสุขภาพก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ดีไม่ได้ไม่ได้ดี
ครับ
หลายๆอย่างเนี่ยรวมกันเข้ามาเนี่ยมันยิ่งทำให้ผมยิ่งเห็นเห็นภาพไปว่าเฮ้ยถ้าเราไม่เราเราไม่เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ถ้าถามผมนะผมคิดว่า โลกในอนาคตเนี่ยนะครับเราพูดถึงเนี่ย social development goal เนี่ยผมว่าเรื่องสังคมสูงวัยในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งใน agenda ด้วยนะ
เห็นด้วยครับ
ที่ถูกจะบรรจุเข้าไปนะครับเพราะว่าในอนาคตถ้าเราไม่แก้มันให้ดีเราไม่เปลี่ยนให้มันเป็นโอกาสเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆ
ครับ เพราะว่าอย่างเช่นไม่ต้องอื่นไกลพอทุกวันนี้เนี่ยเราเกษียณกันหกสิบใช่ไหมครับเกษียณหกสิบเนี่ยอยู่กันอายุเจ็ดสิบกว่าแปดสิบ
ใช่ อืม
นั่นหมายความว่าเราจะไม่มีรายได้ประจำจริงจังอยู่อยู่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีครับ
อีกนานเลยนะ เออนะ แล้วแล้วอันเนี้ยครับมันมันก็เป็นมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ที่ที่ผมฉุกคิดขึ้นมาคือว่า
ครับ
จริงๆปัจจุบันเนี้ยนะครับคนที่อายุหกสิบนะครับหรือแม้กระทั่งเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าๆด้วยซ้ำเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกันนะนะครับจริงๆคนหกสิบปัจจุบันนี้จริงๆยังแข็งแรงอ่ะ
ครับ ใช่
ทำงานได้กระฉับกระเฉงมีความสามารถที่จะมีบทบาททางทางใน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 สังคมในประเทศในต่างๆนั้นนะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ อาจารย์ท่านหนึ่งที่ภาควิชาผมเนี่ย
ครับ
เพิ่งโทรคุยกันอาจารย์อายุปีนี้หกสิบแปด
โอ้โหครับ
ผมก็ถามผมว่าอาจารย์ทำงานทุกวันเลย
เออ
อาจารย์จำอายุตัวเองได้ไหมเขาบอกว่าครูเข้าใจว่าตัวเองห้าสิบกว่าตลอด
เนอะฮะ
ครับแต่เป็นคน active จริงๆคือคนหกสิบกว่าสมัยนี้เนี่ยยังทำงานได้อยู่งั้นก็จะเป็นไปตามที่อาจารย์บอกคือถ้ามองว่าเป็น
ใช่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 
threat คือมองเป็นภัยคุกคามเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมุมมองหนึ่งแต่ว่าถ้าอีกมุมมองหนึ่งเอ๊ะเขาก็ยังทำงานได้เป็นปกติแล้วก็มีความรู้ดีมากเลยครับนี่คือทรัพยากรสำคัญ
ใช่ ใช่ใช่ นี่เนี่ยนี่นี่คือจุดหลักที่ผมพยายามจะมองนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนมักจะมองสังคมสูงวัยเป็นเรื่องลบ
ครับ ครับ
แต่ว่าผมและก็จริงๆอันเนี้ยเป็นแนวคิดที่เอ่อ United Nations เนี่ยนะครับก็กำลังเริ่มค่อยๆจะมามองตรงนี้มากขึ้นนะครับจริงๆอันเนี้ยมันมีแนวคิดอันหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าการปันผลทางประชากรระยะที่สามนะครับ Third
การปันผลทางประชากรระยะที่สามครับ
ทางประชากรระยะที่สาม Third Demographic Dividend นะครับ
ครับ
การปันผลทางประชากรระยะแรกก็คือเราบอกว่าเอาละมีแรงงานเยอะเกิดเกิด
ครับ
baby boom ขึ้นมีแรงงานเยอะนะครับ การปันผลไปทางประชากรระยะที่สองคือบอกว่าเอาละมีคนเกษียณ
ครับ
มีคนเกษียณจะมีเงินออมเยอะนะครับ
ครับ
แต่ว่ายังไม่ค่อยมีใครมามองว่าเอ๊ะแต่ถ้าเกิดปันผลทางประชากรระยะที่สามเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนผู้สูงวัยให้มาเป็นพลัง
ครับ
เป็นพลังซึ่งซึ่งผมเสริมอาจารย์อย่างนะฮะ จริงๆผู้สูงวัยเนี่ยถ้าเราคิดดูนะฮะจริงๆมันมีหลายงานหลายอาชีพหลายกิจกรรมที่จริงๆยิ่งสูงวัยยิ่งเก่ง
ครับ
จริงๆอาชีพหนึ่งผมว่าเราสองคนตรงเลยคืออาชีพครูอาจารย์
ครับ
จริงๆยิ่งสูงวัยเรายิ่งมีประสบการณ์เรายิ่งสอนเก่งเรายิ่งมีความสามารถในการที่จะ
ครับ ครับ
communicate ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นเป็นเป็นพื้นฐานอันนึงที่สำคัญที่ผมคิดว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยนวิธีที่จะมองมองเป็นเรื่องลบอะแล้วมามองให้เป็นเรื่องบวกนะครับทีนี้ผมผมเสริมอาจารย์อีกนิดนึงนะครับมันมี
ครับ ครับ ครับ
อีกท่านหนึ่งสำหรับของผมเนี่ยที่เป็นแรงบันดาลใจของผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านอาจารย์เติมศักดิ์นะครับศาสตราจารย์เติมศักดิ์เกษมพระนะครับผู้ก่อตั้งศศินทร์เนี่ยท่านเริ่มศศินทร์ตอนท่านอายุห้าสิบเจ็ดนะครับ
ครับ ครับ
และตอนนี้ท่านก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีจนวันนี้ศศินทร์กำลังก้าวเข้าปีที่สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันชัดเจนนะครับว่าคือเราไม่ควรคือจริงๆเราไปยึดติดกับภาพเก่าๆซึ่งอันนี้มันเป็นภาพที่เก่ามากประมาณ
ครับ ครับ
ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วว่าพอคนหกสิบแล้วเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
เราเรามักจะมีความคิดนี้นะครับว่าพอหกสิบแล้วก็ไม่ต้องทำงานไม่อยู่อยู่กับบ้าน เฉยๆไปเถอะนะฮะแต่อันเนี้ยก็ก็ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วหกสิบเนี่ยก็ยังสามารถที่จะมีบทบาททางสังคมได้นะครับ
ครับ ครับ ประเด็นที่อาจารย์เริ่มพูดมาในเรื่องนี้เนี่ยเราที่จริงแล้วมันจะเริ่มต่อยอดไปและอาจารย์ก็ได้คุยเอาไว้ในตัว Idea Search
อืม
ว่า ไม่ใช่แค่บอกว่า เขาคือใครเขามีอำนาจแล้วเขามีพลังในการที่จะเปลี่ยนสังคมได้ซึ่งอาจารย์บอกว่าเป็นเป็น
อืม
dividend คลื่นลูกที่สามที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่ามันมี
ใช่ อืม
how ด้วยอาจารย์พูดถึง how ไว้ประมาณสามประเด็น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ ทำยังไงให้คลื่นลูกที่สามในเรื่องของ dividend ที่มาจากผู้สูงวัยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงครับ
ได้ได้นะครับ
เรียนเชิญอาจารย์ครับ
เอ่อจริงๆก็อันอันเนี้ยสามอันเนี้ยนะครับเป็นเป็นไอเดียที่ผมพูดไว้ในตัว Idea Search นะครับอาจารย์น่าจะไปฟังมานะฮะทีนี้แต่จริงๆหนึ่งหนึ่งในไอเดียแต่ผมจะเล่าให้ทั้งสามมาแหละแต่หนึ่งในไอเดียนั้นเนี่ยเป็นอันที่ที่ผมเอ่อเรียกว่าทาง
ครับ ครับ
TED แล้วกันนะครับช่วยช่วยกันฟอร์มช่วยกัน
ครับ
curate เนี่ยแล้วเขาให้ผมโฟกัสอันนั้นในในใน TED นะครับซึ่งตัววิดีโอเนี่ยน่าจะประมาณสักเดือนเอ่อเดือนแปดเดือนเก้านั้นน่าจะออกนะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมขอเริ่มไอเดียแรกก่อนนะครับ
ครับ
ไอเดียหลักที่ผมไปพูดที่ในงาน TED เนี่ยผมพูดเรื่องไอเดียของเทคโนโลยี
ครับ
นะครับ เอ่อผมผมมีแนวคิดอย่างนี้แล้วผมมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ผมฉุกใจขึ้นมานะครับ จริงๆเวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยนะครับอาจจะบังเอิญแหละผมจริงๆผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ผมสนใจเรื่องสังคมสูงวัยแต่ที่ศศินทร์เนี่ยผมสอนเรื่อง
ครับ
innovation นะครับ
ครับ
คอร์สของผมผมเรียกว่า Age of Disruption นะครับผมก็จะดูเรื่องเทคโนโลยีต่างๆโน่นนี่นั่นเอามาแชร์นักเรียนแชร์นิสิตนะฮะ
ครับ
แต่ทีนี้พอเราไปดูเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับผู้สูงวัยเนี่ยนะครับอาจารย์เชื่อไหมฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเทคโนโลยีแบบนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยผู้สูงวัยที่เกษียณอายุแล้ว
ครับ
อยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ
ป่วยไปแล้วดูแลตัวเองไม่ได้ต่างๆนานา
ครับ
แต่พอผมมานั่งค้นหานะครับเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้สูงวัยทำงานเนี่ยหรือที่ผมเรียกว่า Senior Employment Technology เนี่ยมีน้อยมาก
โอ้
อ่ะอันเนี้ยมันก็เลยเป็นจุดหลักเลยพอผมเอาไอเดียนี้ไปเล่าเนี่ยจริงๆ TED เขาเลยซื้อไอเดียนี้เลยว่าเฮ้ย จริงๆอันนี้โลกน่าจะมองตรงนี้นะเราเรามักจะไปมองอีกมุมหนึ่งนะฮะเราเห็นนะคนออกเอ่อคนคิดหุ่นยนต์คิดโน่นคิดนี่มาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยช่วยผู้สูงวัยอยู่บ้าน
ครับเป็นหุ่นยนต์เป็นเพื่อนหุ่นยนต์ช่วยเสิร์ฟอาหารให้เพราะเดินไม่ไหวแล้วหุ่นยนต์โชว์หน้าลูก
แต่ไม่ได้ อ่า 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 ใช่
คุยกับลูกหน่อยจะเป็นอย่างนี้ซะเยอะครับ
อ่ามันมันจะยึดภาพเก่าๆว่าทุกคน assume ก่อนหกสิบแล้วอยู่บ้านหกสิบแล้วอยู่บ้านหกสิบแล้วเกษียณหกสิบห้าแล้วไปเหอะนะฮะ
ครับ
แต่ว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ผมคิดว่าเอออันเนี้ยเป็นมุมที่อาจจะเรียกว่าหลายหลายคนแล้วกันหรือเรียกว่าทั้งโลกแหละนะครับอาจจะยังไม่ได้มองลึกๆและไม่มองจริงจัง
ครับ คือเทคโนโลยีที่พัฒนาชีวิตของผู้สูงวัยที่อยู่ติดบ้านก็เป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดึงพลังของผู้สูงวัยออกมาในเรื่องของการที่เขาจะออกมาทำงานและใช้ภูมิปัญญาของเขาในการทำให้เกิดพลังอะไรบางอย่างขึ้นซึ่งญี่ปุ่นทำเก่งเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็สำคัญอ่า ใช่ใช่ นะฮะ ซึ่ง อ่าโอเคจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เทคโนโลยีบางตัวที่ผมไปเล่าให้ฟังผมก็ดึงจากญี่ปุ่นบ้างนะครับแต่ว่าประเทศอื่นๆยังน้อยและที่สำคัญที่ผมคิดว่าประเด็นใหญ่กว่านั้นนะครับที่เมื่อกี้เริ่มเริ่มต้นคุยกับอาจารย์คือเนี้ย
ครับ ครับ
ประเด็นที่ผมสนใจเป็นพิเศษเลยเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยแต่ผมกำลังมองในประเทศแบบเราอะกำลังพัฒนา
ครับ
low middle income นะฮะ
แล้วคนก็ใช้เทคโนโลยีไม่ได้เป็นมากขนาดนั้นด้วยครับ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องคิดใหม่เลยเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดเทคโนโลยีนะครับเราต้องสร้างเทคโนโลยีที่มัน
ครับ
appropriate
ครับ
กับบริบทของประเทศอย่างบ้านเรานะครับและจริงๆผมมองอย่างที่เมื่อกี้บอกอาจารย์บอกว่าจริงประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นประเทศแรกๆเลยที่เข้าเรื่องนี้ของพวก
ครับ
developing country เราอาจจะเป็นเรียกว่า role model เลยก็ได้นะเป็น use เป็นเป็น
ครับ
case study เลยที่ทำให้เห็นว่าเฮ้ยเราทำได้นะ
ครับ
นะครับทีนี้อ่ะผมเล่าให้อาจารย์เห็นภาพสั้นๆนะฮะเทคโนโลยีเนี่ยที่จะมาช่วยผู้สูงวัยทำงานเนี่ยนะครับผมแบ่งหลักๆเป็นสองประเภทนะครับแบบแรกผมเรียกว่าเป็น
ครับ ครับ
physical augmentation technology นะครับพอเราสูงวัยแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางทีเรื่องเรื่องแรงเรื่องร่างกายต่างๆนานาเนี่ยก็เป็นอุปสรรคนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ผมมีสองแนวคิดมามานำเสนออาจารย์นะครับอันแรกเลยเนี่ยมันก็คือเป็นเป็นเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาเรียกว่าช่วยเรียกว่าลดเรียกว่า
ครับ
barrier physical barrier to work นะครับอย่างเช่นมีตัวอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์อันนี้ต่างประเทศมีแล้วแต่ในประเทศเรายังไม่มีนะครับลองคิดดูนะฮะเราสอนหนังสือเนี่ยยืนสอนหนังสือเนี่ยแค่เราเราก็ยังไม่ได้สูงวัยขนาดนั้น
ครับ ครับ สามชั่วโมงครับ
เราก็แย่แล้วอะนะฮะผู้สูงวัยยิ่งยืนนี่ยิ่งยากใหญ่ใช่ไหมครับแล้วมีงานจำนวนไม่น้อยที่คนต้องยืนนะครับนี่มันมีนวัตกรรมอันหนึ่งนะครับเขาเป็นจริงๆเนี่ยมันเป็นจริงมันก็เหมือนเก้าอี้แหละแต่มันเป็นเก้าอี้ที่จริงๆแล้วเนี่ยเรายืนคือเรานั่งแต่เหมือนยืน
ครับ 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 อ๋อ แล้วคนมองเราจะเหมือนยืนแต่จริงเรานั่งอยู่ครับ
โอ้ เหมือนยืนแต่จริงๆมันนั่งอยู่นะครับเรื่องเล็กๆแบบนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นนวัตกรรมที่สามารถที่จะเอ่อเรียกว่าช่วยลดอุปสรรคทางร่างกายได้อ่านี่ไอเดียที่หนึ่งนะครับนี่ไอเดียที่สองครับอันนี้จริงๆก็เป็นอีกเรื่องที่ผมว่าน่าคิดมากจริงๆเราผ่านโควิดมานะครับเราก็เห็นว่าเฮ้ยจริงๆบางทีบางอย่างเราก็ทำรีโมทได้นะเราก็ทำออนไลน์ได้นะจริงๆลองคิดดูนะครับอาจารย์
ครับ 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 ครับ
Remote Working Technology เนี่ยอย่าง Zoom หรือว่าในอนาคตถ้ามันไปถึง Metaverse อะไรแบบนี้นะครับในโลกดิจิทัลเนี่ย
ครับ
physical barrier มันหายไป
ครับ
การปัญหาเรื่องการเดินทางต้องเดินทางลำบากต้องโน่นต้องนี่เนี่ยมันจะลดไปเยอะ
ครับ
จริงๆโควิดที่ผ่านมามันทำให้เราเห็นว่าจริงๆมีงานมากขึ้นอาจจะไม่ใช่ทุกงานแต่ว่ามากขึ้นที่จริงๆเราทำได้นะเราใช้ remote working technology ทำไมเราไม่หันมามาสร้างให้มันมีโอกาสที่มันมี
ครับ ครับ
remote work remote working technology เยอะๆขึ้นสำหรับผู้สูงวัยนะครับอ่านี่เป็นเป็นไอเดียกลุ่มแรก
ครับ เป็น ฝั่งของ Physical Augmentation Technology ครับ
physical augmentation technology นะครับ
อีกด้านหนึ่งล่ะครับ
อีกด้านหนึ่งอ่าด้านที่สองนะครับผมผมเรียกว่า cognitive augmentation technology นะครับคือโอเค
ครับ อันนี้ไม่ใช่ Physical แล้วเป็น Cognitive คือเป็นเรื่องของข้างในจิตใจวิธีคิดครับ
ไม่ใช่ physical แล้วเป็น cognitive แล้ว อ่านะครับคือโอเคก็มีงานวิจัยสนับสนุนเขาก็บอกอ่าพอคนเราสูงวัยเนี่ยบางทีบางเรื่องเช่นเรื่องลืมนะครับหรือว่าบางอย่างบางทีความคิดเราอาจจะช้าลงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ลองอาจารย์ลองคิดตามดูนะฮะเฮ้ยเราก็เห็น Chat จี พี ที
ครับ
เฮ้ยโอ้โหศักยภาพมันมันทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ
ครับ
ผมก็เลยก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุตินะเราเราเราสามารถที่จะเอาปัญญาประดิษฐ์นี่แหละมาเป็นเหมือนมาเป็น
ครับ
companion brain นะครับยกตัวอย่างนะครับ
อืม
สมมุติบอกว่าอ่ะถ้าเราลืมเนี่ยจริงๆ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์พวกนี้มันสามารถช่วยนะครับ
ครับ
ช่วยแสดงข้อมูล ช่วยเตือน
ครับ
ช่วยให้ให้ให้ information ที่ มันมันเราไม่ต้องไปจำทุกอย่างอะนะครับ
ครับ
สมมุติถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีเหล่านี้นะเป็น companion brain มันให้ work related information ให้กับผู้สูงวัย
ครับ
และยิ่งทำให้ผู้สูงวัยนะครับ อาจจะสมมุติบอกว่าโอเค เทคโนโลยีมันใหม่ตามไม่ทันไอ้พวกเนี้ยมันสามารถจะช่วยไกด์เราได้
ครับ
จริงๆ Chat จี พี ที อาจารย์ถ้าถ้าเคยลองเล่นจะมันมันจะช่วยให้เป็น step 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 โน่นนี่นั่นมา
ครับ
ถ้าเราสามารถเชื่อมมันได้ แล้วก็ทำให้ user interface เนี่ยมันเหมาะสมกับผู้สูงวัย อันนี้ก็น่าสนใจ
แปลว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยอาจารย์จะพูดเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มีความสำคัญจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือด้านร่างกายครับ
อืม ใช่
physical หรือเรื่องของ mental cognition จิตใจและวิธีคิดนะครับอีกสองประเด็นสั้นๆเป็นน้ำจิ้มไว้มีเรื่องอะไรบ้างครับอาจารย์ครับครับ
อืม อืม ได้ ได้ครับอ่ะ เอ่อสองเรื่องนะครับแบบสั้นๆนะครับ
ครับ
เอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเรื่องแรกอาจจะเล่าสั้นนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
อันแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นเป็นอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสังคมนะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับ อาจารย์เรายังมันยังหาได้เป็นเรื่องปกตินะครับ สมมุติถ้าไปหาเอ่อเรียกว่าไปไปไป search ดูจะสมัครงานอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
มันก็ยังเป็นเรื่องปกตินะที่มีการเขียนบอกว่าเฮ้ยเรารับคนนะ แต่ต้องอายุไม่เกิน สี่สิบ ไม่เกินสี่สิบห้า
ครับ
จริงๆลองเราคิดดูนะครับ สมมุติถ้าเขาเขียนว่า สี่สิบ เนี่ยแล้วเราอายุ สี่สิบเอ็ด เนี่ย
ครับ
มันปวดใจไหม
ครับ
เราต่างนิดเดียวเองเราก็น่าจะยังทำได้
ครับ
แต่ทำไมเราถึงถูกกีดกันแบบนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าเนี้ยสังคมต้องต้องต้อง rethink ใหม่และคิดใหม่นะครับเอ่ออันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
ageism นะครับ ageism คล้าย
ครับ
racism แต่ว่าเป็นการกีดกันทางด้านทางด้านอายุนะครับ
ครับ งั้นประเด็นนอกจากเทคโนโลยีแล้วก็จะมี inclusion คือเราต้องมีการที่ทำให้สังคมเนี่ยรับทราบรับรู้และเปลี่ยนวิธีคิดในการที่จะทำให้คนเหล่านี้เข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งด้วย
ใช่ เปลี่ยนวิธีคิด อ่า ใช่ นะครับซึ่งผมคิดว่าหลายองค์ประกอบนะครับทั้งเรื่องกฎหมาย
ครับ ครับ
เรื่อง enforcement เรื่อง social media ต่างๆนานา ที่จะช่วยเปลี่ยนเอาผมใช้คำว่าเปลี่ยน เปลี่ยน culture และเปลี่ยน norm เลยแล้วกันนะครับให้ให้เราคิดใหม่ว่าจริงๆ
ครับ
เราควรเลิกคิดแล้วล่ะว่าผู้สูงวัยไม่เป็นไม่ไม่ไม่มีประโยชน์ทำอะไรไม่ได้เป็นทรัพยากรที่มีค่านะครับ
ครับ ครับ
ได้
อาจารย์ครับนอกจากเรื่องที่สองคือเรื่องของ inclusion แล้วเนี่ยยังมีเรื่องที่สามด้วยเรื่องที่สามที่สำคัญคือเรื่องอะไรนะครับ
โอเคครับ เรื่องที่สามเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ nudge นะครับ
ครับ
แนวคิดหลักๆของ nudge เนี่ยก็คือว่าจริงๆ คนส่วนใหญ่อะครับจริงๆเราทราบอยู่แล้วว่าเราต้องควรดูแลสุขภาพนะ เราควรดูแลสุขภาพยังไงนะครับแต่จริงๆอุปสรรคหลักๆอะครับไม่ใช่เรื่องนี้
ครับ
จริงมันเป็นเป็นเรื่องเรียกว่าอาจจะมีอุปสรรคทางความคิดบางอย่าง เช่นบางทีเราลืม หรือบางทีถ้าเราสามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเล็กๆน้อยๆนะครับเช่น
ครับ
ถ้าเราสามารถสั่งอาหารล่วงหน้าก่อนเราหิวอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ย จริงๆมันเป็นการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่อาจจะช่วยให้ผู้สูงวัยเนี่ยนะครับหรือว่าคนที่กำลังจะเป็นผู้สูงวัยเนี่ยสามารถเตรียมตัวสุขภาพนะครับอย่างถูกต้องแล้วก็เป็นผู้สูงวัยที่มีพลังในอนาคตครับ
ครับเปลี่ยนเรื่องเล็กน้อยแล้วพฤติกรรมจะเปลี่ยนเราเคยคุยเรื่องนัดในรายการของเราอยู่หลายครั้งเปลี่ยนขนาดจานเปลี่ยนสีเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ ครับ ใช่ อืม
เรื่องพวกนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญในการที่จะทำให้เราสู่สังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยเราได้คุยกันอย่างหลากหลายกับท่านอาจารย์นะครับในเรื่องของ TED ก็เรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีไม่ใช่แค่สำหรับท่านอาจารย์แล้วก็ที่ศศินทร์แล้วก็จุฬาเท่านั้นแต่ว่าเป็นความน่ายินดีของคนไทยนะครับที่จะได้ขึ้นเวทีของ TED ที่คนจะได้ฟังไอเดียที่ว่า spreading ไปทั่วโลกจากคนไทยนะครับแต่มากกว่านั้นเราคุยกันเรื่องของสังคมสูงวัยอาจารย์ให้น้ำจิ้มเราแล้วเรียบร้อยว่าไม่ใช่มีแค่พลังของคนสังคมสูงวัยเท่านั้นแต่มีวิธีการทำให้คนสูงวัยอยู่ได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีสังคมที่ดีด้วยวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างยิ่งนะครับท่านอาจารย์จากศศินทร์นะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิยะชาติ ภิรมย์สวัสดิ์นะครับขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งครับ
ขอบพระคุณครับ
ทุกท่านครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในเรื่องราวดีๆในรายการ BizGenius นะครับคุณเล็กและผมจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ